ครับ กราบสวัสดี ช่วงแลงๆของวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2พบพ้อกัน แลงแหน่จังหน่อยเพิ่งไปจับงัวมาจาก คอกคนเลี้ยงครับพี่น้องครับ เป็นงัวดีบ่มีตำหนิ ราคาบ่แพงส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับไกลก็200กิโลเมตรผมก็ส่งครับพี่น้องครับ บ่เว้าหลายยายห้างเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะขายร่วมชุดร่วมกลุ่มให้เห็นเป็นงวดถือที่สุดครับผู้ใดได้ไปผมกล้าท้าเลยครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเอาชุดแรกนี่ก่อนครับเป็นแม่แยกลูกอันนี้เจ้าของเก่าประกันท้องให้ผม3 เดือนเด้ แต่ผมบ่ได้ตรวจท้องผมก็บ่ได้ประกันท้องให้พ่อแม่พี่น้อง FC เด้อแต่ว่านี่เว้าข้อมูลเบื้องต้นครับ เพิ่นว่าถ้าบ่ท้องเอามาขึ้นเพิ่นว่าจังซี่ครับ แต่ว่าเอาไปรุ่นท้องเอาครับพี่น้องครับท้องมาท้องเฮาบ่ยังรู้ได้บ่สันนิษฐานได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ตรวจครับนี่ครับเป็น แม่แยกลูกเพิ่งได้ลูกมาแค่2ตัวได้ครับพี่น้องครับถ้าแม่นท้องก็ลูกตัวที่3ในท้องได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงกับบ่สูงหลายสูงเมตร20เนี่ย นี่ครับ แต่เปอร์เซ็นต์ท้องก็สิสูงดอกเพิ่นมีเส้นท้องลงครับบัดนี้ก็ เป็นแม่ลูกผู้ งัวลูกแรกแม่สูง120บวกเนี่ยครับผู้ใด สายงัวไทยเนาะครับพี่น้องครับ ตัวลูกนี่ สิเก็บขาหนาเด้อครับเพราะว่านะครับเพราะว่างัวใหญ่ในขวากวางไปจับอันเป็นตำงัวน้อยล้มครับแต่ว่ามันเดี๋ยวมันก็เศร้าดอกครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องกันครับพี่น้องครับ สำหรับ3ตัวนี้นะครับ เอาไป แค่19,000 บาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ19,000 บาทส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ3ตัวนะครับ19,000 บาทครับพี่น้องครับ ได้แม่วัว2ตัวได้ลูกวัวตัวหนึ่งครับลูกวัวซ้ำตีแถมครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรได้ตลอด24ชั่วโมงครับ บัดนี้เมืองร้อยไงครับพี่น้องครับเป็นแม่ไทยไงลูกผสมบามัน เป็นลูกโตที่3นะครับแต่ว่าแม่ก็ยังสดๆอยู่ครับพี่น้องครับแม่สูง145บวกลบ2ลูกไส้อายุ3 เดือนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไล่ตัวลูกไส้มากครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่งครับแม่สดๆนะครับพี่น้องครับ นี่ครับขาน้ำเลี้ยงแน่จังหน่อย เอาไปในราคา18,000 บาทครับพี่น้องครับงวดต่อเลยครับพี่น้องครับ18,000 บาทส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยกมือนี่ครับพี่น้องครับ งัวทั้งเหมือนห้าโตนะครับ ฟังดีๆครับงัวทั้งเหมือนห้าโต เอาไป ในราคาแค่ 34,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่ครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ สิยกสิแยกได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับ ฝากเป็นแนวทาง ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางคอกก็เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกัน อย่าโทรความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จั่งโทรมา บ่มักก็แชร์บอกผ่านครับพี่น้องครับ เฮาขายแบบแบ่งปัน ขายแบบบ่แพง ได้มาถืก ก็ขายพ่อแม่พี่น้องถืกๆครับ บ่ได้กำไรหยังมากมายครับพี่น้องครับ ขายแบบแบ่งปัน ขายคิดฮอดคิดถึงครับ ว่าต้องให้ความจริงใจซึ่งกันและกันครับ อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันกับพอครับพี่น้องครับ นี่ครับ สิยกสิแยกได้เหมือนครับ ถ้าแยกกะชุดสามตัวนี่ 19,000 บาท ชุดแม่ลูกผู้นี่ 18,000 บาทครับ ถ้ายก 34,000 บาทเด้อครับ ฟังบ่ผิดครับพี่น้องครับ จะส่งฟรี 200 กิโลเมตร ไกลก็ 200 กิโลเมตร เฮาก็ส่ง ถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียด บวกบ่หลายก็ส่งฟรีให้ แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียด ก็ต้องซอยค่าน้ำมันทางผมนำเด้อครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าแฮงถืกแฮงต่อลงอีก แฮงบ่ซอยอีกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฮาขายหม่องเอาเลยครับพี่น้องครับ เห็นใจเฮานำครับพี่น้องครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ สิว่าสิไปสรรหางัวแบ่งพี่น้องได้นี่ ลำบากอยู่เด้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเรียนหาไปต่อนำหน้าคอกนี่ต่อยากครับพี่น้องครับ สิว่าสิได้มาแบ่งพี่แบ่งน้องราคานี่ก็เว้าจนปากเปียกพุ้นนะครับพี่น้องครับ เว้ากันตรงๆเลยครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใคร่ขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุน เข้ามาติดตามลูกในบ้านหวานในสวนนำครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานน้อยๆเฮานำครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ